พระวจนะของพระเจ้าในสดุดีบทที่ 8 ในข้อที่ 3 4 และข้อ 9 นั้นได้บอกกับเราว่าเมื่อข้าพระองค์มองดูฟ้าสวรรค์อันเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ดวงจันทร์และดวงดาวซึ่งพระองค์ได้ทรงสถาปนาไว้มนุษย์เป็นผู้ใดเล่าซึ่งพระองค์ทรงระลึกถึงเขาและบุตรของมนุษย์เป็นใครเล่าซึ่งพระองค์ทรงเยี่ยมเขาข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าของบรรดาข้าพระองค์พระนามของพระองค์สูงส่งยิ่งนักทั่วแผ่นดินโลกพระเจ้าพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่และทรงช่วยเราทั้งหลายให้รอดด้วยเหตุนี้เราจึงนมัสการพระเจ้าด้วยกันให้เรายกย่องและนมัสการพระองค์ด้วยกัน พระเยซูพระนามเหนือนามใด
พระเยซู พระนามเหนือนามใด องค์ผู้ช่วยให้รอด พระเจ้ายิ่งใหญ่ อิมมานูเอล ทรงสถิตกับเรา พระผู้เลิศประเสริฐ ข้าขอ
ผู้ชายค่ะพระเยซูพระนามเหนือนามใด
พระเยซู พระนามเหนือนามใด องค์ผู้ช่วยให้รอด พระเจ้ายิ่งใหญ่
ผู้หญิงค่ะ
อิมมานูเอล ทรงสถิตกับเรา พระผู้เลิศประเสริฐ
ให้เรายกย่องพระองค์ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะพระเยซูพระนามเหนือนามใด
พระเยซู พระนามเหนือนามใด องค์ผู้ช่วยให้รอด พระเจ้ายิ่งใหญ่ อิมมานูเอล ทรงสถิตกับเรา พระผู้เลิศประเสริฐ ข้าขอสรรเสริญ
พระผู้เลิศประเสริฐ
พระผู้เลิศประเสริฐ ข้าข สรรเสริญ
ใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะ ข้าพระองค์ทั้งหลายขอนมัสการพระองค์ เพราะพระนามของพระเยซูคริสต์ เป็นพระนามที่ยิ่งใหญ่สูงสุด และเป็นพระนามที่ทรงสมควรรับการยกย่องสรรเสริญ จงให้ทุกสิ่งที่หายใจสรรเสริญพระเจ้า จงสรรเสริญพระเจ้าเถิดฮาเลลูยาให้เรามีโอกาสที่จะยืนขึ้นและบอกกับพระองค์ด้วยกันว่าพระองค์คือองค์จอมราชาเป็นองค์จอมเจ้านายในชีวิตของเราเราขอนมัสการพระเจ้าด้วยความชื่นชมยินดีเอเมนไหมคะ จงสรรเสริญพระองค์ตามความยิ่งใหญ่อย่างมากของพระองค์
พระองค์คือจอมราชา พระองค์คือจอมเจ้านายพระนามพระเยซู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 โอ้
พระองค์คือจอมราชา
พระองค์คือจอมราชา พระองค์คือจอมเจ้านายพระนามพระเยซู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 โอ้
ผู้ชายค่ะพระองค์คือจอมราชา
จอมราชา
ใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะฮาเลลูยา
เจ้านายพระนามพระเยซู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 โอ้
ผู้หญิงค่ะพระองค์คือจอมราชา
พระองค์คือจอมราชา พระองค์คือจอมเจ้านายพระนามพระเยซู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 
ด้วยกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะพระองค์คือจอมราชา
พระองค์คือจอมราชา พระองค์คือจอมเจ้านายพระนามพระเยซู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 
พระนามพระเยซู
จอมราชา พระนามพระเยซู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 
ด้วยกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะพระนามพระเยซู
พระนามพระเยซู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 
เราพบพระเยซูคริสต์ในชีวิตของเรา
เราพบพระเยซูคริสต์ในชีวิตเรา พระองค์งามเลิศประเสริฐ เราขอสรรเสริญ นมัสการเทิดทูนพระองค์เจ้า ในความบริสุทธิ์เราจึงคุกเข่าต่อหน้าบัลลังก์ ทรงเป็นพระเจ้า พระนามดำรงนิจนิรันดร์ พระเยซูพระนามและนาม
เราพบพระเยซูคริสต์
เราพบพระเยซูคริ ในชีวิตเรา พระองค์งามเลิศประเสริฐ เราขอสรรเสริญ นมัสการเทิดทูนพระองค์เจ้า ในความบริสุทธิ์เราจึงคุกเข่าต่อหน้าบัลลังก์ ทรงเป็นพระเจ้า พระนามดำรงนิจนิรันดร์ พระเยซูพระนาม
นมัสการเทิดทูนพระองค์เจ้าของเรา
นมัสการเทิดทูนพระองค์เจ้า ในความบริสุทธิ์เราจึงคุกเข่าต่อหน้าบัลลังก์ ทรงเป็นพระเจ้า พระนามดำรงนิจนิรันดร์ พระเยซูพระนาม
พระเยซูพระนามเหนือนามทั้งปวง
พระเยซูพระนาม
พระเยซูพระนามเหนือนามทั้งปวง
พระเยซูพระนามเหนือนามทั้งปวง
ฮาเลลูยา ข้าพระองค์ทั้งหลายขอนมัสการพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์อยู่ ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระวิญญาณ และพระองค์ทรงอยู่กับข้าพระองค์ทั้งหลายได้ไม่จำกัด ไม่ว่าจะอยู่ในคริสตจักรของพระองค์ ไม่ว่าจะอยู่ในที่บ้านที่พี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลายกำลังนมัสการพระเจ้าอยู่ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงไม่จำกัด ดังนั้นข้าพระองค์ทั้งหลายจึงขอนมัสการและยกย่องพระองค์ตามความยิ่งใหญ่อย่างมากของพระองค์ พระองค์เจ้าข้าถึงแม้ว่าโลกนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เปลี่ยนแปลงไป และน่ากลัว แต่พระองค์ทรงเป็นความมั่นคงในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้เดียวที่ข้าพระองค์ทั้งหลายวางใจได้พระองค์เจ้าข้าด้วยเหตุนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายจึงขอยกพระนามของพระองค์ขอนมัสการพระองค์ด้วยสุดใจ พระองค์เจ้าข้าขอสรรเสริญพระองค์ ขอยกพระนามของพระองค์ จงร้องเพลงสรรเสริญถวายพระเจ้าจงร้องเพลงสรรเสริญพระองค์เถิด จงร้องเพลงสรรเสริญถวายพระมหาราชาของเราจงร้องเพลงสรรเสริญเถิดเพราะพระองค์ทรงเป็นพระราชาเหนือแผ่นดินโลกทั้งสิ้นจงร้องสรรเสริญด้วยบทสดุดี ถึงแม้ว่าเวลานี้อาจจะมีหลายสิ่ง ที่ทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายกังวลแต่ข้าพระองค์ทั้งหลายรู้ว่าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่เหนือสิ่งเหล่านั้นพระองค์เจ้าค่ะข้าพระองค์ขอสรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยา โอ้องค์พระเจ้าของข้า
พระ เจ้า ของข้า ทรงสูงสุดเหนือทั้ง โลกา ถ้าทรงสูงเด่น เหนือยิ่งกว่า พระทั้งปวง โอ้ องค์พระเจ้า ของข้า ทรงสูงสุดเหนือทั้ง โลกา ถ้าทรงสูงเด่น เหนือยิ่งกว่า พระทั้งปวง
ข้ายกย่องพระองค์
ข้ายกย่องพระองค์ ข้ายกย่องพระองค์ ข้ายกย่องพระองค์ โอ้ พระเจ้า
ข้ายกย่องพระองค์
ข้ายกย่องพระองค์ ข้ายกย่องพระองค์ ข้ายกย่องพระองค์ โอ้ พระเจ้า
โอ้องค์พระเจ้าของข้า
โอ้ องค์พระเจ้า ของข้า ทรงสูงสุดเหนือทั้ง โลกา ถ้าทรงสูงเด่น เหนือยิ่งกว่า พระทั้งปวง โอ้ องค์พระเจ้า ของข้า ทรงสูงสุดเหนือทั้ง โลกา ถ้าทรงสูงเด่น เหนือยิ่งกว่า พระ
ข้ายกย่องพระองค์เราขอยกย่องพระองค์
ข้ายกย่องพระองค์ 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 โอ้ พระเจ้า
ข้ายกย่องพระองค์
ข้ายกย่องพระอ งค์ ข้ายกย่องพระองค์ ข้ายกย่อง
พระนามพระองค์บริสุทธิ์เราจึงขอนมัสการพระองค์
พระเจ้า พระนามพระองค์บริสุทธิ์ แผ่นดินโลกเต็มด้วยพระสิริ สรรพสิ่งทั่วโลกทรงสรรเสริญ ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ พระสิริทอแสงงดงามให้โลกรู้พระทรงพระชน ฟ้าสวรรค์แซ่ทรงสรรเสริญแด่พระองค์ผู้งดงามพระนามผู้ทรงสมควรฮาเลลูยาองค์จอม
พระนามพระองค์บริสุทธิ์
พระองค์บริสุทธิ์ แผ่นดินโลกเต็มด้วยพระสิริ สรรพสิ่งทั่วโลกทรงสรรเสริญ ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ พระสิริทอแสงงดงามให้โลกรู้พระทรงพระชน ฟ้าสวรรค์แซ่ทรงสรรเสริญแด่พระองค์ผู้งดงามพระนามทรงสมควรฮาเลลูยา
ฟ้าสวรรค์แซ่ซ้องสรรเสริญ
ฟ้าสวรรค์แซ่ทรงสรรเสริญแด่พระองค์ผู้งดงามพระนามทรง
สุดท้ายด้วยกันค่ะฟ้าสวรรค์แซ่ซ้องสรรเสริญสุดใจของเราตามความยิ่งใหญ่อย่างมากของพระองค์
ฟ้าสวรรค์แซ่ทรงสรรเสริญแด่พระองค์ผู้งดงามพระนามทรงสมควรฮาเลลูยาองค์จอมราชา ฮาเลลูยา องค์จอมราชา
ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยาองค์จอมราชา
ให้เราปรบมือและถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าฮาเลลูยา พระเจ้าทรงครอบครองนานาประชาชาติ พระเจ้าทรงประทับบนพระที่นั่งบริสุทธิ์ของพระองค์ บรรดาเจ้านายของชนชาติทั้งหลายประชุมกัน เป็นประชากรของพระเจ้าแห่งอับราฮัม เพราะบรรดาโล่ของแผ่นดินโลกเป็นของพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นที่ยกย่องอย่างสูง
ข้าแต่พระเจ้าข้าพหลายได้เข้ามาใน เช้าวันนี้ แม้ว่าในเวลานี้ประเทศไทย กำลัง ตื่นตัวหวาดกลัวกันเรื่องของโควิด แม้ข้าพหลายจะต้องหยุดการนมัสการโดยรวมตัวกัน แต่ข้าพหลายยัง มั่นใจว่า เมื่อข้าพหลายรวมตัวกันไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ตามข้าพหลายรวมหัวใจเป็นอันเดียวกัน เพื่อจะยกย่องพระองค์เจ้า พระองค์เจ้าข้าพระข้าหลาย ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงสถิตอยู่ทุกแห่งทุกหน พระองค์ไม่ได้อยู่เฉพาะที่นี่ แต่เมื่อข้าหลายรวมใจกันนมัสการพระองค์อยู่ในหัวใจของพวกหลาย และข้าหลายจะยกย่องพระเจ้า ขอโปรดนำพาพี่น้องหลายที่อยู่ที่บ้าน แม้เขาจะอยู่ต่อหน้าจอทีวี แต่เขาตระหนักอยู่เสมอเขาอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของผู้สูงสุด แล้วก็จะให้เกียรติพระองค์เจ้าอย่างที่เขาอยู่ในโบสถ์ เขาจะฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยความตั้งใจอย่างเดียวกับที่เขาได้ฟังในโบสถ์วิหารของพระเจ้าเขาจะตอบสนองต่อพระวจนะของพระเจ้าด้วยท่าทีแบบเดียวกับที่เขาได้อยู่ในที่ที่ นมัสการพระเจ้าในคริสตจักรของพระเจ้า โอ้ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าอย่าให้สถานที่ทำให้ความยิ่งใหญ่ของพระองค์หรือคุณค่าของพระองค์เจ้าลดลงไป อย่าให้ความรู้สึกของข้าพงหลายทำให้พระวจนะของพระเจ้าด้อยคุณค่าลงไปจากชีวิตของข้าพงหลาย ขอพระองค์เจ้าโปรดเจิมเหนือพระวจนะของพระเจ้าที่ทุกคนจะรับกำลังเรี่ยวแรงซึ่งมาจากพระเจ้าขออวยพรเหนือพระวจนะของพระองค์ด้วยกันเวลานี้ขอพระองค์เจ้าปกป้องพี่น้องทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นคริสตจักรใดก็ตามขอปกป้องพี่น้องทั้งหลายจากโรคภัยที่กำลังระบาดอยู่ แต่ขณะเดียวกันขอให้เขาตระหนักว่าโรคภัยไข้เจ็บเหล่านี้เป็นหมายสำคัญที่จะประกาศว่าพระองค์จะเสด็จกลับมา อย่าให้ลืมสิ่งเหล่านี้พระเจ้าข้าลืมสาระสำคัญที่พระองค์ได้ทรงประทานให้โอ้พระเจ้าข้าอย่าให้ความกลัวข้าหลายทำให้ข้าหลายลืมสิ่งที่สำคัญที่สุดที่พระเจ้าให้เกิดขึ้นโอ้พระเจ้าข้าชีวิตคนจะเป็นล้านล้านจะไม่มีค่าสิ่งใดถ้าหากข้าหลายไม่ได้ใส่ใจกับสิ่งที่พระเจ้าทรงให้เกิดขึ้นพระเจ้าข้า อย่าให้ความตายของคนเหล่านั้นเป็นความตายที่สูญเปล่าโดยที่ข้าหลายไม่ได้ใส่ใจว่าพระเจ้าทรงประสงค์สิ่งใดจากข้าพระองค์ทั้งหลายเวลานี้ข้าแต่พระเยซูคริสต์ขอพระองค์เจ้าเมตตาด้วยขออวยพรเหนือพระวจนะในวันนี้ที่จะเป็นพรต่อกันและกัน อธิษฐานในนามพระเยซูเจ้าอาเมน เชิญนั่งครับ